คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนต่อเดือนแค่นะคะ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย ฟรีดาวน์นะคะ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ Kitsadagoodcar นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้าตัว Revo Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Smart Cab นะคะ แคปเปิดได้ปี สองพันสิบหก นะคะตัวนี้ Prerunner คุณได้ตัวปีสูงด้วยตัวสูงนะคะแล้วก็ปีใหม่นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะโฉมหน้าของเขาก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นหน้า Rocco นะคะตัวนี้ใครๆก็ชอบตัวโฉมนี้มากเพราะอะไรรู้ไหมคะด้านหน้าจะเป็นโครเมียมทั้งหมดมันทำให้เวลามองเวลาดูเนี่ยมันหรูหราคมเฉี่ยวแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งคือนะคะมีนี่นะคะมีตัวนี้ด้วยนะคะบางคันจะไม่มีนะคะ อ่ะออปชั่นของเขาครบหมดนะคะไฟตัดหมอกทุกอย่างมีหมดนะคะตัวนี้สวยมากเราการันตีนะคะแล้วสีของเขาสวยอ่ะ เป็นสีออกสีบอลเงินออกเทาๆนะคะไฟของเขาตัวนี้จะเป็นไฟใหม่ของเขาและอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฟเดิมเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยคว่ำนะคะคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนต่อเดือนแค่นะคะ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพันห้าร้อย ฟรีดาวน์นะคะเรามาดูด้านนี้นะคะตัวนี้จะเป็นแม็กนะคะแม็กของเขาเลยนะคะยางสี่เส้นยังใหม่อยู่เลยนะคะอ่าด้านข้างเห็นไหม นี่โครเมียมส่วนมือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันอันนี้เลยมีบันไดนะคะบันไดนี่บันไดเดิมนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็น Prerunner ก็ต้องมีบันไดเข้ามานะคะแคปเราสามารถที่จะเปิดได้นะคะแคปอันนี้เปิดได้แบบนี้เนาะแคปเปิดได้จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งตรงด้านด้านในแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะด้านหลังของเขานะคะจะเป็นตัวอ่าโฉมพวก Prerunner ไฟเดิมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังกันชนท้ายทุกอย่างครบนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะว่าปี สองพันสิบหก ออโต้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะตากล้องก็จะแพนให้เห็นนะคะว่าด้านข้างเพราะโดยปกติทั่วไปแคปเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้เวลาขึ้นลงก็จะลำบากนิดนึงเนาะข้างหลังคนที่บางทีเนี่ยอยากได้ซื้อกระบะพร้อมบรรทุกของไปด้วยอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะแล้วที่สำคัญได้ออโต้บางคนเนี่ยใช้เกียร์แมนนวลปวดเข่า นะคะเพราะฉะนั้นบางทีเจอรถติดอะไรบ้างไม่ไหวอยากขับสบายชิลๆกระบะสนุกขับสนุกมากนะคะไม่ต้องกังวลโอ้โหต้องเข้าเกียร์อะไรพวกนี้ประหยัดน้ำมันด้วยได้ดีเซลนะคะอ่ะด้านหน้าของเขานะคะจะมี Airbag เอ บี เอส นะคะสำหรับฝั่งคนขับ คนขับคนนั่งก็มีหมดนะคะ safety มาก เบาะจะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมไม่เคยซื้อมาแล้วมาหุ้มใหม่หรือว่าอะไรใหม่ไม่ค่ะ เบาะเดิมนะคะ ตัวนี้ออปชั่นเขาค่อนข้างที่จะหรูหราเพราะมีตัว eco ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ พวกนี้นะคะออโต้มือเบรกอยู่ตรงนี้นะคะ เกสใส่ของเบตเตอร์เลตใส่ของที่วางแก้วเป็น basic เลยนะคะ นี่หรูหรานะคะ ส่วนพวงมาลัย power อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีตรงนี้ cruise control ทุกอย่างหมด ไม่ว่าคุณจะเล่นบลูทูธกระบะเห็นไหมเดี๋ยวนี้พัฒนาการเขาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมีบลูทูธด้วยตรงนี้เลยนะคะ ส่วนคอนโซลหน้าสามารถที่จะปรับ shift ตรงนี้ได้ คุณจะเปลี่ยนโหมดด้านหน้า คุณไม่ต้องไปกดเอื้อมไปกดด้านหน้าไม่ต้อง คุณขับรถไปเลยค่ะ แล้วกดตัวนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นอ่าเปลี่ยนนะคะ ดูว่าขับไปกี่กิโลหรือว่าอะไรแล้วนะคะอ่านั้นวันนี้มะเหมี่ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ